การแสดงชุดพายบัวเกี้ยวนางตานี เป็นการแสดงชุดหนึ่งที่ตัดตอนมาจากการแสดงละครเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนพายเพชรพายบัวออกศึก กล่าวถึงพายบัวบุตรของพระไวย กับนางสีมาลาได้หลงรักในตัวของนางแว่นแก้ว จึงเดินทางไปที่บ้านของนางแว่นแก้ว ในระหว่างเดินทางไปนั้น ได้ผ่านดงกล้วยตานี และได้พบกับภูตผีปีศาจมากมาย แต่พายบัวสามารถปราบได้ แต่มีนางตานีตนหนึ่งได้แปลงกายเป็นหญิงงาม เข้ามายั่วยวนพายบัว แต่ภายหลังทนเวทมนต์ของพายบัวไม่ได้ จึงคืนกลับร่างเดิม และเป็นบริวารของพายบัว
รูปร้ายกลายกลับ เป็นสาวน้อยแช่มช้อยนวลละออง ผ่องใส ชมประโลม ละลานใจ แอบต้นกล้วยใหญ่ แล้วถามหา หนุ่มน้อยคนนี้ อยู่ที่ไหน คนเดียวเดินไป ที ในป่า สิ่งไร ไปไหนมา เมตตา บอกความ เอ่ยแต่ความจริง เมื่อ นั้นเอ่ย ลายบัว เอ่ยตรองตรึกเอ่ยให้นึก เห็นตานีมีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริง จึงวอนวิ่งด้วยสุนทรวาจา
เจ้า นางตานีทองเงยน้องแก้ว เป็นคนแล้วพี่จะรัก ให้หนักหนา พี่ขอเชิญ นวลแก้ว เอยแววตาไป เป็นเพื่อนพี่เอยา จนวันตาย พี่มุ่งมาหวังว่า จะเชิญน้องเจ้านาง ตานีทอง ละอองชาย ไปเป็นเพื่อน คู่ยาก ลำบากกายแล้วเจ้าพลายเป่ามน เสน่ห์จันทร์
บาดเนย นั้น ย นางตานี ยปรีเปรมเอ่ยกะเสมเออสา ต้องมนดนจิต คิดผูกพัน ก็กลายร่างคืนพลันทาน ได้